สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ ตอนนี้มีที่ร้านนะคะ มีสองสีนะ อันนี้จะเป็นสีเงินนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกเทาควันบุหรี่นะคะ อันนี้เป็นหัวมันนะ ความยาวนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบเซนนะคะทุกคน ในหนึ่งชุดมีอะไรให้บ้างนะคะ มีสร้อยนะคะหนึ่งเส้น แล้วก็ห่วงนะคะ ห่วงที่เอาไว้เกี่ยวตัวอันนี้นะคะทุกคน นะคะ แล้วก็ตัวปิดข้างในนะคะ ให้หนึ่งคู่ แล้วก็ตัวห่วงให้หนึ่งคู่ตัวปิด นะคะ แล้วก็จะมีตัวน็อตตัวนี้นะคะ เอาไว้ เจาะรูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวตุ๊ตู่นะคะ นี่นะคะ ในหนึ่งชุดจะได้แบบนี้นะคะหนึ่งชุด แล้วก็นะคะ ตัวโซ่เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้งานตรงส่วนนี้เลิกใช้งานแล้ว โซ่มันก็คือสามารถไปสร้อยสายโซ่สร้อยห้อยกระเป๋าหรืออย่างอื่นได้นะคะ ทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ สามารถเราไปใช้เจาะพวกเครื่องหนังหรือกระดุมหรืออะไรได้นะคะ คือปกติอะค่ะเวลาเดินทาง เพราะว่าตัวเราเองก็เป็นคนใช้งานอยู่แล้วด้วย แล้วก็พยายามหาสิ่งของที่เป็น DIY แบบนี้มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้นะคะชุดเรา DIY มาให้เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกท่านแล้วมันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราใช้งานได้สะดวก เป็นคนเดินทางเป็นท่องเที่ยวเอง ก็เลยคิดคิดค้นตัวนี้ DIY ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้เอาสินค้าตัวนี้ไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะคะ เป็นเป็นเหมือนกระเป๋าได้เลยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากค่ะ